สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาพูดมาคุย กับ ทุกคน นะครับอีกวันหนึ่ง นะครับ วันนี้ก็ จะมาพูดมาคุยเรื่องการบ้านการเมือง นะครับ มา ระบายความ ในใจ กับท่านผู้ชม เกี่ยวกับการบ้านการเมืองพูดถึงการบ้านการเมือง พูดถึงนักการเมือง นะครับพูดถึงนักการเมือง ผมเองเนี่ยผมไม่เคยเชื่อถือนักการเมือง แล้วก็ไม่เคยเชื่อคำพูดของนักการเมืองเลย นะฮะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ นะครับ มันก็พูดเอาตัวรอดพูดเอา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 ดีใส่ตัว มันไปเรื่อยๆแหละนักการเมืองเนี่ย ไม่ว่าใครทั้งนั้น นะครับ อ่า ขึ้นชื่อว่านักการเมืองเนาะมันก็ตลบตะแลง นะครับ อ่าเข้ามาทำอะไรล่ะบางคนบอกมาทำมาทำเพื่อประเทศชาติ ผมไม่เคยเชื่อ นะครับ มาทำเพื่อประเทศชาติ ทุกคนก็อ้างว่าทำเพื่อประเทศชาตินะทางนั้น ไม่มีใครหรอกจะมา จะมาบอกว่ามาทำเพื่อตัวเองอ่ะ <laughs> นะก็ทำเพื่อประเทศชาติทั้งนั้นแหละ แต่การกระทำต่างๆน่ะ ประชาชนเขา เขารู้ เขารู้ว่าทำเพื่อประเทศชาติหรือ ทำเพื่อตัวเองนะครับ นะฮะ ปากก็ว่าไปงั้นแหละทำเพื่อประเทศชาติ ทำเพื่อบ้านเมือง เข้ามารับใช้บ้านเมือง เข้ามารับใช้ประเทศชาติ แต่สิ่งที่เห็นสิ่งสิ่งที่เห็นสิ่งที่ประชาชน ได้รับรู้ได้รู้สึก ก็คือทำให้ตัวเองกับพวกทำให้พวกพ้องกับหรือทำให้ตัวเอง นะครับ ดูอย่างเลือกตั้งสวที่ผ่านมาที่ครับ นะ กลุ่มสีน้ำเงินเข้ามามากมายอ่ะ นะครับเข้ามามากมายเนี่ย นะ ก็มองออกว่าเข้ามาเนี่ยเพื่อทำเข้ามาทำงานเพื่อพวกพ้อง เข้ามาทำงานเพื่อเพื่อพรรค เพื่อพวกพ้อง นะฮะ แล้วเข้ามาแบบ แบบแบบแบบบล็อกกันมาเหมือนล็อกกันมาเลยอ่ะ นะครับ นะ ดูเห็นเห็นนะครับ เห็นไหมไม่ว่าจะเป็นการเลือกประธานวุฒิสภารองประธานวุฒิสภาก็พวกเดียวกันทั้งนั้น นะสีน้ำเงินทั้งนั้น ครับสีน้ำเงินทั้งนั้น นะครับ ต่อไป ต่อไป คณะกรรมาธิการค่อยดูกันแล้วกัน นะฮะประธานกรรมาธิการทุกคณะ ก็คงก็คงเป็นของกลุ่มสีน้ำเงิน นะครับเป็นกลุ่มของพรรคสีน้ำเงิน นะฮะ ก็คอยดูกัน แล้วทีนี้การทำงานน่ะมันจะทำงานเพื่อใคร ทำงานเพื่อใคร นะ ถ้าไม่ทำงานเพื่อตัวเองก็หรือพวกเอ่อหรือหรือของพรรคพวก ทำเพื่อพรรคพวกทำเพื่อพรรคทำเพื่อพวก นะฮะ ถ้าทำเพื่อประเทศชาติก็โอเค แต่ถ้าหากว่าการ เลือกคณะกรรมการหรือการเลือก องค์กรอิสระ นะ บุคลากรขององค์กรอิสระ นะครับ ถ้า เลือกมาแล้วก็มีแต่คนของสีน้ำเงินมันก็เพื่อพวกพ้องอ่ะ นะครับ คือยึดเลยอ่ะ <laughs> ยึดสภาสูงยึดองค์กรอิสระไปเลย นะครับแล้วการทำงานเนี่ย การทำงานเมื่อเลือกเข้ามาแล้วนะครับเมื่อ คัดสรรมาแล้วเป็นพวกพวกตัวเองแล้วจะทำงานให้ใครล่ะครับ ก็ทำงานให้ ให้กับพรรคให้กับพวก ให้กับตัวเอง นะครับ มองเป็นอื่นมองเป็นอื่นไม่ได้ มองได้อย่างเดียวก็คือทำงานให้พวกพวกเดียวกันเองหรือให้สำหรับ กลุ่มตัวเอง นะครับ อันนี้คือนักการเมือง หรือว่าสวไม่ใช่นักการเมืองก็นักการเมืองนั่นแหละ นะฮะ ก็นักการเมืองนั่นแหละ ตอนนี้ก็เลือกประธานก็ได้ประธานแล้วนี่ประธานวุฒิสภา แล้วก็รองประธานทั้งสองคน นะครับ ก็ได้ใครล่ะประธานวุฒิสภา มงคลสุรสัจจะเหรอ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประธานวุฒิสภา ส่วนรองประธาน คนที่หนึ่งก็คือพลเอกเกรียงไกร ศรีรักษ์ แล้วก็ รองประธานคนที่สอง ก็คือคุณบุญส่ง บุญส่ง น้อยโสพล ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ได้มาแล้วนะครับทีนี้ก็ยังเหลือ คณะกรรมาธิการล่ะไม่รู้ไม่กี่คณะ ผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่ ก็หลายคณะแหละนะครับ ตอนนี้ได้ข่าวว่า ก็มีวุฒิสภาคนหนึ่งสวคนหนึ่งอ่ะกำลังจะ ชงเรื่องเข้าไป ให้คณะกรรมาธิการ ลดลดน้อยลง เพราะว่า กรรมาธิการมันมีกี่คณะล่ะมัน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 เอ่อตอนนั้นสวรุ่นเก่า ชุดเก่ามันสองร้อยห้าสิบคนการมาคณะกรรมาธิการมันก็มากหน่อย หลายคณะหน่อย ทีนี้มา กรรมาธิการรุ่นเนี้ยสวรุ่นนี้มันสองร้อยคน คณะกรรมาธิการก็คงจะลดลดลงนะลดลงกำลังทำกำลังเนี้ยฝ่ายสีน้ำเงินอ่ะกำลังทำเรื่องอยู่กลุ่มสีน้ำเงินอ่ะชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ กำลังจะ เข้าประชุม นะครับเพื่อ อะไรล่ะ ลดกรรมาธิการลง จากกี่คณะเหลือกี่คณะผมก็จำไม่ได้ละนะครับไม่มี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 โพยให้อ่าน นะครับนะ แล้วจะเป็นยังไงการทำงานต่อไปนะครับของสวชุดนี้ก็ดูดูเอาเองก็แล้วกันนะครับโอกาส โอกาสข้างหน้ายังมีอีกยาวไกลห้าปีนะครับห้าปีนะฮะ ดูที่การทำงานมันจะ ไปในทิศทางใดทำงานให้เพื่อใครเพื่อพรรค หรือเพื่อประเทศชาติ นะครับ นะฮะ เพื่อพรรคเพื่อพวก หรือเพื่อประเทศชาติ นะครับ ถ้าเพื่อประเทศชาติก็โอเค นะฮะถ้าไม่เห็นแก่พรรคแก่พวก นะครับ นี่คือ นักการเมืองฝ่ายสว นักการเมืองฝ่ายสภาสส สภาไม่ใช่สภาสูงสภาล่างอ่ะ นี่ก็วุ่นวายกันไปหมด นะก็ <laughs> วุ่นวาย เอ่อแล้วก็มีอะไรล่ะ เอ่อเฉลิมอยู่บำรุงเหรอ มาท้าทักษิณดีเบต แล้วก็มาท้าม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 าบอกให้พรรคเพื่อไทยขับออก ผมว่านะผมมองดูนะ ถ้าเป็นถ้าผมเป็น เฉลิมนะ ผมไม่ต้องผมไม่ให้เขาขับออกหรอก ผมลาออก คือลาออกไปเลย นะครับไปอยู่บ้าน อายุมากแล้วแก่แล้วนะครับอายุมากแล้วแก่แล้ว นะพูดจาก็เลอะเลือนแล้วนะครับ พูดจาก็เลอะเลือน นะฮะ มันสมองก็คงไม่ไหวแล้วล่ะนะครับ นะฮะ อย่าอยู่เลยนะครับอย่าอยู่เลยนะครับลาออกไปเลยไปอยู่บ้านอยู่ท่องนะเลี้ยงเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปนะครับ เดินเข้าเดินก็จะเดินไม่ไหวอยู่แล้วเดินเข้าสภา <laughs> ยัง ตุปัดตุเป๋อยู่ นะครับ นะฮะ ลาออกเถอะนะครับลาออกเถอะไม่ต้องให้เขาขับไล่ออกไปขับไล่ก็ถ้าเขาขับไล่ก็ยังเป็นสสอยู่ใช่ไหมล่ะ นะ <laughs> สู้ลาออกไปซะเลยหมดเรื่องหมดราวไปนะครับปฏิริษี ถัดไปเขาก็จะได้ขยับขึ้นมา คนหนุ่มคนสาวเขาก็จะได้ขยับขึ้นมามั่งนะครับ นะมาทำงานมันเรียกคล่องแคล่ว ไอ้ตัวเราเองน่ะ จะพูดแบบนี้มันยังมันยังใช้ใช้ใช้ได้อยู่นะคำพูดแบบ ไดโนเสาร์เต่าล้านปียังใช้ได้อยู่ <laughs> ยังใช้ได้อยู่นะผมว่า หมดยุคแล้วล่ะ นะครับหมดยุคแล้วล่ะ นะฮะ คำพูดคำจาก็ เลอะเลอะเลือนๆแล้วนะครับ เสียงก็ไม่ค่อยออกแล้วนะฮะ นะครับ รุ่นนี้มันสมควรออกไปได้แล้วนะครับ รุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็น เฉลิมอยู่บำรุงนะครับชวนหลีกภัยนะฮะ นะรุ่นนี้แล้วอีกหลายคนเนี่ยที่ผม จำชื่อไม่ค่อยได้นะครับ สมควรสมควรปล่อยให้เด็กรุ่นใหม่เขา เข้ามาทำงานเข้ามาเป็นเถอะนะครับ นะฮะ มองดูแล้วมัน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 ไม่ไหวอ่ะ ประเทศชาติเราต้องเดินหน้านะครับไม่ใช่ถอยหลังนะครับ ก็หาคนความคิดใหม่ๆหารุ่นใหม่เข้ามาทำงาน พูดจาเขาก็คล่องแคล่วกว่าการเดินการเหินเขาก็คล่องแคล่วกว่า เราก็นับวัน แก่ลงแก่ลงเดินก็ไม่ไหวจะประคองกันเข้าสภามันมันมันขายหน้าเด็กๆเขา นะครับ <laughs> เรามันรุ่นปู่ปู่แล้วรุ่นปู่ทวดแล้วนะครับ ทุกวันนี้การพูดการจาก็ไม่น่าเชื่อถือแล้วล่ะ นะครับเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่เชื่อถือหรอก นะฮะ นะก็เหมือนพรรคประชาธิปัตย์เหมือนชวนหลีกภัยเห็นไหมเด็กรุ่นใหม่เขาเชื่อถือไหมล่ะเขาก็ไม่เชื่อถือเขาข้ามหัวไปข้ามหัวมานะครับ นะฮะ อ่า นี่แหละคือนักการเมือง นะครับ อ่าผม ผมเองไม่ค่อยเชื่อถือเท่าไหร่หรอกยิ่งมีรุ่นยิ่งรุ่นเก่านะผมไม่ค่อยเชื่อถือเลยนักการเมืองเนี่ยรุ่นเก่าเนี่ย รุ่นลายครามเนี่ย รุ่นที่สักเท่าเด้าลมเข้าสภาเนี่ยผมไม่ค่อยเชื่อถือ นะครับ อ่าผมก็แก่แล้วล่ะ อ่า ผมอยากให้โอกาสเด็กรุ่นใหม่เขาทำงานดีกว่า อ่าเขาคล่องแคล่วเขาว่องไวการพูดการจาเขาก็ ทันสมัย อ่าเขาไม่เขาเขาเขาไม่มาพูดคำเดิม <laughs> พูดคำเดิม อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ อ่าลืมอีกอะ <laughs> พูดแต่คำเดิมๆพูดแต่คำเดิมๆคิดแต่อ่าคิดแต่เรื่องเรื่องเดิมๆ <laughs> ไม่ได้คิดเรื่องใหม่ไม่ได้คิดเรื่องใหม่ไม่ได้ไปข้างหน้าเลยอะว่างั้นเถอะนะครับ อ่าครับวันนี้ก็มาพูดมาบ่น นะมาระบายในใจมาระบายความรู้สึก <laughs> กับทุกคนนะฮะ ครับก็ขอให้ทุกคนทุกท่านจงโชคดีมีความสุขนะครับ นะฮะ ถ้า มันมาพูดก็เลยมันก็ห่างเหินไป นะครับขอมาพูดมั่งนะครับขอมาพบกับมาพูดมาคุยกับ ทุกคนทุกท่านท่านผู้ชม นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ